ทฤษฎีที่เกี่ยวข้องการทดลองที่ 1 ทฤษฎีการชน อัตราปฏิกิริยาเพิ่มขึ้นเมื่อมีจำนวนการชนที่มีพลังงานเพียงพอและมีทิศทางเหมาะสมมากขึ้น หรือก็คือ เมื่อพื้นที่ผิวของสารมากขึ้นจะเพิ่มโอกาสในการชนการเกิดปฏิกิริยามากขึ้น การทดลองที่ 2 ตัวเร่งปฏิกิริยา คือสารที่เติมลงไปแล้วทำให้ปฏิกิริยาเคมีเกิดได้เร็วขึ้น ซึ่งจะเข้าไปมีส่วนร่วมในปฏิกิริยาเคมี แต่เมื่อสิ้นสุดแล้วจะได้ตัวเร่งปฏิกิริยาเคมีคืนมาเหมือนเดิม ตัวหน่วงปฏิกิริยาเคมีคือสารที่เติมแล้วทำให้ปฏิกิริยาเคมีเกิดช้าลง เมื่อสิ้นสุดปฏิกิริยาแล้วจะได้ตัวหน่วงกลับคืนมาเหมือนเดิม
วัตถุประสงค์ของการทดลอง 1. เพื่อศึกษาผลของชนิดของโลหะต่อการเกิดปฏิกิริยาเคมีกับกรดไฮโดรคลอริก โดยเปรียบเทียบระหว่างทองแดงและสังกะสี 2. เพื่อศึกษาปัจจัยต่างๆ ที่มีผลต่ออัตราการเกิดปฏิกิริยาเคมี ได้แก่ พื้นที่ผิวของโลหะ ความเข้มข้นของกรดไฮโดรคลอริก อุณหภูมิของระบบ และชนิดของสารตั้งต้นค่ะ
ตัวแปรในการทดลองที่ 1 ตัวแปรต้น พื้นผิวของแคลเซียมคาร์บอเนต ความเข้มข้นและอุณหภูมิของไฮโดรคลอริก ตัวแปรตาม อัตราการเกิดปฏิกิริยาเคมี ส่วนตัวแปรควบคุม ปริมาณของไฮโดรคลอริก แคลเซียมคาร์บอเนต และหลอดทดลอง ตัวแปรในการทดลองที่ 2 ตัวแปรต้น ชนิดของโลหะ ทองแดงและสังกะสี ตัวแปรตาม การเกิดปฏิกิริยาเคมี ปริมาณ ความเร็วของการเกิดฟอง ตัวแปรควบคุม ขนาดของโลหะ ทั้งสองชนิด ปริมาณของสาร และขนาดของหลอดทดลอง
ผลสรุปการทดลองที่ 1 เป็นไปตามสไลด์นี้เลยค่ะ
ผลสรุปการทดลองที่ 2 จะสามารถแบ่งตารางได้ 3 ช่องดังนี้ค่ะ 1. หลอดการทดลอง 2. ชนิดของโลหะ 3. การเกิดปฏิกิริยา หลอดการทดลองที่ 1 คือสังกะสี จะไม่เกิดปฏิกิริยา หลอดการทดลองที่ 2 ทองแดง จะมีฟองเกิดขึ้น หลอดการทดลองที่ 3 สังกะสีบวกกับทองแดง จะมีฟองเกิดขึ้นเร็วกว่าหลอดที่ 2 ค่ะ และสรุปผลของการทดลองก็คือ อัตราการเกิดปฏิกิริยาเคมีจะขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายอย่าง ได้แก่ ความเข้มข้น พื้นที่ผิว อุณหภูมิ และชนิดของสารตั้งต้นค่ะ ซึ่งปัจจัยเหล่านี้จะส่งผลต่อจำนวน และประสิทธิภาพของการชนกันระหว่างอนุภาคตามทฤษฎีการชนค่ะ
การเพิ่มความเข้มข้นของสารตั้งต้น จะเพิ่มจำนวนอนุภาคในระบบทำให้มีโอกาสชนกันมากขึ้น โดยเฉพาะการชนกันของอนุภาคที่มีพลังงานสูง จึงทำให้อัตราการเกิดปฏิกิริยาเพิ่มขึ้น อย่างไรก็ตามความเข้มข้นนั้นไม่มีผลเสมอไป เพราะอัตราการเกิดปฏิกิริยาขึ้นอยู่กับกลไกของปฏิกิริยา ซึ่งมีหลายขั้นตอน และขั้นตอนที่ช้าที่สุดหรือขั้นกำหนดอัตราจะเป็นตัวตัดสินว่าอัตราปฏิกิริยาจะขึ้นอยู่กับความเข้มข้นของสารใดบ้าง
คำถามท้ายการทดลอง ปัจจัยที่มีผลต่อปฏิกิริยาเคมี สามารถประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันให้เกิดประโยชน์ได้ ผงซักฟอกที่ใส่เอนไซม์ช่วยเร่งการย่อยคราบโปรตีน ไขมัน และแป้งออกได้ง่ายขึ้น การทำให้หมูสุกไวขึ้นเพราะพื้นที่ผิวของหมูสับที่โดนน้ำร้อนมากกว่าเมื่อไม่สับ